มาพี่น้องมานี่ ก่อนอื่นกับวัดดีว่าครับเมื่อได้บุญประคองประหอมเด้อพี่น้องเอ้ย ขางัวกินลาบงัวครับ กินลาบงัวครับ ครับ
โจเดียว
เดี๋ยว
รักษีคะแนนโตได้มาลำบ้านเด้อ อย่าลบหลู่ไทยบ้านกับพ่อ
อย่านึกว่าฉันจะเลิกดื่มเหล้า
ไปเจ๊งกับไผเจ๊งไปรอดแต่กับไทยบ้านคะแนนมึงนี่เต็ม
แม้ ฉันดื่มสุดแสนจะเมา
ร้อยมึงได้เป็นเด้อน้องเด้อ
ดื่มเหล้าไม่มีวันลา
หันมาพี่หันมาพี่หันมาพี่นะครับ
ถึงแม่พ่อตาถึงแม่ภรรยา
โตได้คะแนนน้ำไทยบ้าน ผู้ใดว่าองค์ใดตัววัดรวมความเกินเอาเด้อ
จะคอย
อันนี้เนื้อติดไข
น้องเด้อ
กีดกัน
มันครับ
ตัวอยากลงอีกเด้อ
อันนี้เนื้อสดๆครับนี่
มีลูกเป็นสิ่งผูกพัน
ความดีเรียนตัวองค์ใด
รอขนาดครับ
ไม่มีวันเลิกดื่มสุรา
พี่เพิก ครับพี่เพิกชุมแพ
เอาไปได้เพราะอะไรสอบบุกพันมากับเอาเจ้ากับตัว
เหล้า ขา ว
ใช่ป่ะครับเป็นยังไง
ไม่มีโซดาเพียงหยด
กับรับพื้น ไม่
ท่าดีรอขนาดครับพี่น้อง
มันช่างรุนแรงเหมือนกด
ห้ามเรียกเอาคะแนนตัวชนะคน
เฮ้ยยองหักกินนะ
โอเค
ละลาบลำคอพอด
หันมาพี่เลยหัวหน้า หันมาพี่คีรับหันมาพี่
บางอย่างความมากัน
กว่า
หันมาพี่
หันหน้ามา
จะเมา
บ้านเมีย กัน
ก็คง
เรียกคะแนน
มื้อนี้
หลายขวดเต็ม
โตก็โตได้
มื้อบุญครับ
ที เกียบจะส
บุญกฐินบ้าน
โคบหอม
ายเกียบสิ้นที
โคกหอมนะครับเด้อ
สันในสันใน
ทางหนองคายก็มาเด้อนะครับนี่สันในมันนี่ขามาสดๆนี่ครับ
ไม่มี เงินค่าสุรา
ของไอ้ผมนะ
ไม่นาน
มาเด้อยายหมวไปเผาก็ได้อยู่ใส่ก็มา
กราบแล้วคนขายไม่ขอปองใจ
ลงอีกก็ชูอีก
ของแท้นี่
แม้
อ้ายก็
หนี้
สดๆ
สวยคือเก่า
เก่าจะมากเพียงไร
ปั๊บ
งูอยู่
พี่ไทยมึงครับเนี่ย
จะหวนมาจ่ายอีกคน
เงียบๆให้สร้างสรรค์กับอ้ายกับใต้แน่
รอแห้งพี่น้องรอแห้ง
คะแนนมา
อุทิศเงินต
โจรฟ้าเนาะ
พื้นบ้านใต้บ้านนี่
าเป็นค่าสุรากับความ
ใส่เสียโจรแห้งคือโจรฟ้าเนี่ย
โตจะไปลบลูกโต
มืดมน
ถ่าย
จะไป
สาบ
รูปทั้งหลัง
ถือแนวอื่น
คนขายบาปเวรจงดล
นี่แหละคนมากที่นี่ฮักตัวเบิด
ให้แก่คนที่ขายสุร
สิ
มาแล้วพี่น้อง
สิบ่ถ่ายรูปตรงหน้าถ่ายทั้งหลังถ่าย
า
เจ๊
ทั้งข้างตัวนั้น
ครับผมเมื่อนี้มึงนะครับโอ้ยเนื้อ
รอแล้วครับเด้อรอเด้อมื้อนี้วัน
เนื้อสดๆพี่น้องบัดเลย
เนื้อสดๆพี่น้อง
หยังวัน
คนไล่ไอ้ซื้อมือตัว
ขามาใหม่ๆ
กดไลค์กดแชร์ของ
เสียวุฒินี่
ประมาณ 5 นาที
เสียวุฒิเด้อ
ครับ
ของเสียวุฒิเด้อ
ได้ไปได้เงิน
นี่
แก้ว
ไปนี่
ก็ปลาสังสรรค์กัน
เพียแก้วเพียได้แล้วครับได้แล้วครับ
วันนี้ที่
ได้กับมาซื้อเนี่ยซื้อเลยเอาเลย
อ่า
ครับผักขมๆครับ
ยังก็จ้างยังก็ตามเด้อฮักกันคือเก่าเด้อพี่น้องปองไปกัน
เอาพี่น้องเอา
ครับแก้มพี่น้อง
นี่มันรอตลอดวะ
ฮักกันได้พี่น้องเด้อ
นายกกูนี่มันรอตลอดเลย
ได้ท่านนายกมันก็มานี่ละ
เสียกับหมอไปครับพี่น้อง
มันเพราะว่าร่างกายมัน
ว่าอากาศมัน
เป็นคนภูมิฐานได้ไอ้นี่
เฮาก็อยู่ใน
มันเป็นคนภูมิฐานเป็นคนมาตรฐาน
พื้นเพของ รัก
เนี่ยไอ้นี่มันปุ้ย
เดี๋ยวนี้ก็คือการว่างงานเนาะรอแต่เจ้าเขา เดี๋ยวก็มา
บักนายกเนี่ยมัน
มึงเลยครับ
ว่าก็ปา
เป็นคน
แหวนเพชรครับแหวนเพชรกับนาฬิกาโรเล็กนะครับนาฬิกาโรเล็ก700,000
สังสรรค์กัน ห้ามเลยเจ้าเขาครับผม
กว่าบาทนะครับลูกเทียนนะครับ
หลังจากนี้ต่อไปก็ทำหน้าที่ไปมั่นละ
ใส่โรเล็กนะครับ เสียกับหมอไปนะครับ
มึกสมศาสตร์เนี่ยมันเป็นคน
เอานั่งก่อนนั่งก่อนพ่อใหญ่ไก่
อีหลีวะ
นี่ของไปมันรักษาการ
เจ้านั่งก่อน
มันเป็นคน
คนละแนว
เอานั่งใกล้ๆกันบัด
นั่งใกล้ๆกันบาดเดี๋ยวบาดนี้ลิ้นเราให้พ่อใหญ่ไก่ภาพบาดเลยครับพี่น้อง
พื้นฐานของนายกอย่าวนกับเป็นพื้นฐานของเพิ่น
มันเป็นคนที่
รักษาการเป็นคนละแนว
ฮักจริงใจอีหลีบักนี่
พ่อเฒ่าครับเนี่ย
สมศาสตร์เนี่ย
ครับผม
พ่อตา
พัดกันนี่บ่มีคนเอาจักคนเลย
ผมก็เท่าบักคำละเจ้า ฮักเจ้าเสมอ
ทักคือเก่าเนาะตาเนาะ
ครับผมฮักคือเก่ายกคือไหล
บ่ตะกี้มัน
ฮักเสียอุดคือเก่าครับผม
ข่อยเลี้ยงควายอยู่กับข่อยอยู่
ครับผม สวัสดี
คร
สมัยทวงั
ครับ
บ
เนาะสมศาสตร์เนาะ
เอาพี่น้องเอา
ไปเลี้ยงควายอยู่น้ำกันตะกี้ตัวจำได้ตัวเนาะ
อีสานบ้านหน้าเป็นที่แหละครับ
แล้วก็
เดี๋ยวสิไปทั้งขวบสิไป
โอ้ย
มีเฮา
ทั้งกัน
เอามาอีกวะ
ไป
มาอยู่
ว่า
น้อยใจอยู่ตั้งแต่อัน
มาอยู่สิไปทั้งวันขั้วกันมาเลย
เอาว่า
ครับ เดี๋ยว อันนี้ขี่กระตือน้อยนะครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีก้อนเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีครับก็สวัสดีครับก็
นะครับ
เฮ็ดยังเนี่ยเฮ็ดยังเนี่ย
กินซอยจุครับ
พี่ชายจู ภรรยาเฮ็ดยังครับ
ล้วนเนื้อจ้า
ล้วนเนี่ย
เนื้อ
แซ่บบ่ บ่กินจุบ่ครับบ่กินจุบ่แซ่บๆบ่ครับ
บ่กินดิบจ้า
บ่กินดิบ
สุขภาพจ้า
เป็นยังคือบ่กินดิบครับ
เพื่อสุขภาพจ้า
เพื่อสุขภาพ
อันนี้สิเอาไปขัวจ้าขัวน้ำปลาจ้า
เพื่อสุขภาพเพิ่น ล้วนน้ำปลา อ๋อพี่น้องเบิ่งเด้อหมอต้มบัดนี้มาพี่น้องมือนี่มือบุญเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาเจ็ดเตือแล้วพ่อใหญ่ไก่
สเตย์ห้างแล้ว
วืบ
จะยุ่ง
พี่น้อง เนื้อราคา 3,000 บาทพ่อใหญ่ยงสั่งมาสู่พี่น้องสู่พี่สู่น้องกินบัดพี่น้อง
ปาก
มาเด้อพี่น้องป้องไปผู้อยู่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้ามือนี่มือบุญ มาเป็นบัดดีเอฟซีด้วยนะ ลูกเสือไพ่ครับกับลูกไส้ครับ อันนี้เอานี่มันติดป้ายใกล้ไปยังบ่เนี่ย สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
มือบุญครับมือบุญครับ
เกียร์ไก่ครับเมื่อบุญกับเกียร์ไก่ให้เขา
ครับมือฟาร์มครับในฟาร์มครับเดี๋ยว เจอกันครับเจอกันพาดเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไปใช่ครับเนี่ย
บอกว่าขอไก่เป็นไงบ้างไม่ค่อยเนาะ
เบิ่งขอไก่ก่อนเบิ่งขอไก่ก่อน ปั่นสารพงวะ ตอนนี้ยกครับพี่ชายผมเนี่ยครับเนี่ย
โอ้ มันหลายไปเลยตอนนี้มา
ข้างหลังก็มีเนี่ย พี่มาพี่มาพี่มาพี่ตัวที่เด็ดนี่
เรียกว่าไหวแล้วมันแนวรับไปเนาะ
แมน
บ่ไหวอีหลี มันหลายโพดเนาะ
หลาย นี่ตัวที่เด็ดนี่ ปั๊มมาเท่านี่ 47
ตัวนี้ตัดนายออกมา
บ่ได้ตัดใจผมมาแต่สมุทรปราการลูกยกที่นี่ นี่
ขอไก่ตรงนี้ตัวไก่เนาะแต่ว่ารู้สึกฝนเห็นยังไม่ฝนยังไงบ้าง
ลูก โอ้ยรอขนาดพี่น้องมูลค่าเนี่ยพี่น้อง
ยังมีฝนยังไงยังฝน
ฝากกดติดตามนะครับติดตามนายกเทศบาลตำบลอุโมงค์นะครับท่านนายก เทศบาลไม่บอกไม่เทศบาลเนาะเขาเป็นเทศบาลแล้วไป
เทศบาล
เทศบาลตำบลอุโมงค์ครับ เบิ่งเลยครับแต่นาฬิกากา เป็นแสน7 แสนแล้วครับ
เดี๋ยวเถี่ย
ที่ข้างกระดาษรอได้เลย
แต่ว่าอันยามนี้ใน ต่างเมฆเนี่ยยามน้ำฝน
ครับ
ใกล้ส้มขวบครั้งนี่
ไอ้ซุ่มนี่บ่ได้ครั้งครับมันมาออกกำลังกายย่างให้มันสบายตัวอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
น้ำหนักก็เก็บเขาไปข้างในครับ
ท่านนายกมาตรวจฟาร์มครับพี่น้อง
ผมจะว่ามันถือฝน
บาดเข้าไปตีเดิมตีมาจำเป็นชาติทรนงหมดเลยบัดเนี่ย <laughs> ขึ้นซื้อป้ายเลยได้บัดเนี่ย หัวหน้าค่ายเพิ่นมาตรวจค่ายครับพี่น้อง
โอ้ไก่ หลายครับ
พี่ชาติคู่นะพี่ชาติซื้อมา 70,000 กว่าบาทเนี่ย
มันจะเอาไว้บ่ล่ะยังเห็ดมันเมเนาะ
เขา เลี้ยงเรียนไปแล้ว
มันเมได้มันเอาไว้เนาะ
แม่น
หลายมันหลาย
ระวังเขามาลักไก่ได้ทานเขา
ติดกล้องวะคุณกล้องพี่อยู่พี่กล้องวงจรมาพี่เดี๋ยวดิติดกล้องวงจรไปพร้อม
ได้ง่ายบ่ กล้องอายุแล้วกันนั่งจับเนาะ
อันนี้ไก่ผลละบ้างนี่ไก่ถาขนพวกนี้
ไปส้มนี่เลยไปส้มนี่
ถาขน
นี่ไก่ไทยคน
ไก่ไทยขนนี่อันนี้พวกนี้ ไทยขนเบิดนี่
นี่ไทยคน
ให้มันถึกแดด <coughs> เพราะว่าเอาเนี่ยถ้าเราขึ้นเรื่องมีแต่ขนบ่มีนี่ มีแต่ตัวเก่งแค่นี้พี่ชาตินี่ตัวเก่งๆที่ติดมาจำมาที่เขาไปตีมานี่นะ เนี่ยแต่ว่ามันขนบัดนี้ก็เลยให้มัน
เรียนดิน
เล่นดินเล่นแดดไป นี่
ออกมาอีกรถนี่ทุกนี่ ออกมาอีกรถ ออกมาแล้ว พอถอนยกใครไปที่นะบอกเลย
<laughs>
อ้อมมานี่รถอ้อมไป ที่แพ็ครถ
เบิ่งเลยครับ
อ้อมนั่นนะอ้อมไป ซีเมนต์รถ
พี่ชาติ 7-8 หมื่นได้เนี่ยคู่นี่ นี่คุณผสมไปฟ้าไม่มีของเป็นของใหม่ สมรู้ผมเลย พี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งเนื้ออีก
มาได้
บาทนี่พี่น้อง
แล้วเขาจะเขาจะบอกเขาว่ามันเนี่ยมันมืดนะ มันจะเป็นเสาเล็กกันเขาจะเอาเสาไฟโซลาร์ไฟโซลาร์เซลล์ด้วย
เดี๋ยวผมจะจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวพี่ชายจัดให้
ตัวนี้เรียกว่าตัวน้อยตัวบอกง่ายๆตัวเน่าน่ะ
ครับมาครับบริษัทครับ ไปเบิ่งเนี่ยเพิ่น
กินแล้วได้เราก็ได้เนี่ยก็ได้แล้วทีนี้ได้ป่ะเนี่ย
<laughs>
แต่ที่ว่าบอกสุดนี่เรามันบอกมันลุกยากสุดนี่
พี่
ได้แล้วเนี่ยก็ได้แล้ว
อยู่กัน
ไอ้
ได้เนี่ยได้บัตรนี่ได้
ครับผม เอ้ย
แซ่บบ่บาทนะครับ
โอ้ยแซ่บคักแซ่บ
การไกล
แซ่บหลายครับแซ่บ
แน่
เสียที่ไปไหนมั่ง
หลาย
ให้
เด่นนี่
กินต่อได้กินต่อได้
จะไปส่งกันจะไปส่งไปท้ายขึ้นรถกัน
เอ้ยไปช่วงสายบ่
บ่ต้องบ่ต้อง
ครับ
เฮ้ย
บ่ต้องบ่ต้องกินเลย
ชาติ
เมื่อมานะ
ให้ โบกได้ยังเขากินตัวเข้าบ่มาแหว
กินต่อได้เขาบ่ไหวแล้วเขาสิเมียแล้ว
ฮะ
ท่านนายกเมื่อมาเปิด
เขาว่า
เราแม่เราเขาแม่เราแม่
ว่า เงินว่าไหมนะท่านนายก
เราจะตั้งนี่เลย แล้วเขาจะเอาเนี่ยเอาเขาจะเอาเนี่ยไม่ให้หลานกันเพราะว่าเขาต้มน้ำไปแล้ว
ไป
เราตั้งเงินให้เขากินเลย ไปไปโอเคกินเรา
โอเคแล้วพี่ชายด้วยครับเดี๋ยวเจอกันครับเอาส่งพี่ชายขึ้นรถแล้วครับผมพี่ชายขึ้นรถแล้วครับผมโอเคครับสวัสดีครับเจอกันอีพีหน้าเนาะครับเนาะ
โอเคครับโอเคครับ